ก็โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับPRB Chanel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นคาตาคุริ100 วันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Minecraft 100 วันไปกันเลย เริ่มมาเนี่ยเอ้ยเจ๊ขอแลกตาจะสลัดหน่อยนี่เอาไปเลย1 บาทเด้อบักคำโอ้ขอบคุณเด้อเจ๊ข่อยขอขนมปังน้ำเด้อเก้าก้อนเออเอาไปโลดบักลาโอ้โหเจ๊ใจดีมากเลยครับผม เนื่องจากที่เราเกิดอยู่ในทะเลทรายอาหรับอาลัมปัสนะครับผม ผมก็ต้องการไม้มากๆ เพื่อจะทำการค้าอาวุธ ผมก็ได้แค่ร้านมากิโนะเลยครับ พอผมได้อาวุธแล้วเนี่ยผมก็ได้ออกมาปล้นแคมป์ทหารเรือนะครับผมโอ้ยปล้นวาซานผมก็ได้ของมานิดหน่อยนะครับ ก็ได้ที่แรกฮาคีมาแล้วก็ลูกอมมคองคูนะครับผมพูดไม่ถ่องแล้วเนี่ยทุย ผมก็ได้มาเจอกับน่าจะเป็นกองทัพเรือนะครับ ฟาร์มทีเดียว full เลยนี่ ได้เพชรมา 9 เม็ดอะครับน้องๆ มีใครได้เยอะกว่านี้ไหมผมก็ได้ลูกอมโอลิมปัสมาประมาณ 30 เม็ดแล้วก็กล่อง 2 กล่องนะครับ กล่องหนึ่งจะเป็นกล่องผลปีศาจกล่องหนึ่งจะเป็นผลของ surprise motherfucker เนี่ยกล่องแรกก็ surprise motherfucker เลยนะครับลุมระยำตำบอลเหมือนสีคิงมาดี ตุยไปผมก็ได้ผลเป็นผล น่าจะเป็นผลอะไรวะ ผลเชี่ยอะไรก็ช่างมาเถอะกูจำไม่ได้ ผมก็ได้เดินมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาแลกฮาชีกับลุงเชียวโกโลลุงผมสามเส้นมักกะนอผมก็ได้มาจัดการกับหนวดดำเพื่อจะเอาผลปีศาจของมันไปตามหาผลปีศาจของคาตาคุรุ เออนั่นแหละ แล้วก็ตีบักปิดไฟไปนี่นี่ลองผลหน่อยครับ ปิดไฟนี่โอ้โหเด่นไปบักไก่เลยบักปอบ เหมือนว่าเนี่ยจะไม่ได้ห้าวแค่ลูกน้องนะครับ ลูกพี่มันก็ห้าวนะครับนี่มึงมาเลยครับโดไฟมิงโก้ลูกกระจอกมึงก็มานี่ตุยไปบักปอบโอ้โหตุยไปแล้วก็ได้ตาเจเทพโจรสลัดมาดูเหมือนคิดเนี่ยจะเอากับผมนะครับ มันแผ่ฮาคีมาพาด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 มึงจะเอาล้อนี่ ได้ผลปีศาจมันมาแล้วก็ใบข้าวหัวมันมาแล้วก็ เอสกับคาตาคูรีก็ลุมระยำตำปอนผมมาดีมาดีกูให้2-1เลย เอสกับคาตาคูรีก็ลุมผมจนตุยไปนะครับ ก็ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่อมาเนี่ยผมก็ได้มาตามหาคาตาคูเล่จนสุดฟ้าขูดขอบ map สุดอะไรก็ช่างมันเถอะ มันไม่ drop ให้กูสักทีนี่ ตุยไปมันก็ไม่ drop โอ้โหกูตามหาจนมา4 วัน5 วัน9 วันโอ้ยจากวันก็ไม่รู้นะนี่บุ๊กกูขอระบายความแค้นหน่อยนะเออขอโทษด้วยนะบุ๊กนี่แล้วก็ไปเจอคาตาคุริตอนสุดท้ายแล้วกูจะไม่ทำแล้วเนี่ย นี่มาดีมาดีคาตาคุรินี่นี่ตุยไปสักทีนะมึงโอ้สุดท้ายก็ได้ drop เป็นผลปีศาจมันมา โอ้โหสวยมึงจะ drop นี่ลาก่อนนะ ซาโบพี่ชายที่แสนดีนี่เอาแป๊บปะคิงไปด้วยกูไม่เอา เออ ลาก่อนนะผลคนหนวดดำนี่ไปซะกูจะกินผลคาตาคุเล่ของกูมางำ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 นี่โคตรเท่เลยครับมูจิเหนียวนุ่มคิมุจู โอ้โหโคตรตึงมาดีโรบินหมัดยางยืดคิโมจิยืดนี่โรบินไม่สามารถสู้เราได้นะมันทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บุ๊กมึงก็ตุยไปซะมึงจะเป็นอมตะยังไงก็ช่างมึงก็ต้องตุยอ่ะเพราะได้มึงโดนหมัดดูเหมือนเนี่ยลุงเลลี่เนี่ยมันจะมาหาเรื่องผมก็ได้ปล่อยหมัดคิโมจิเหนียวนุ่มใส่ขาแข้งลุงเลลี่นะครับนี่มาดีลุงเลลี่ก็ตุยไปมือขวาราชานจนสลัดก็ไม่เท่าไหร่นี่แล้วก็ลูกกระจอกก็ตุยตามกันไปนะครับพอผมเดินมาได้สักพักเนี่ยสี่จักรพรรดิแชงคูดไอ อันตาสามขีดเนี่ยมันก็ห้าวเสลือเกินมันจะวัดกับผมที่ผมซึ่งผมเป็นคาตาคุริแบบเต็มตัวมาดีโมจิยางยืดสไตล์ญี่ปุ่นเหนียวแท้นุ่มๆเลยจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เดินมาเจอกับโคลาเซียมนะผมนี่มาเลยครับลูซี่พี่ไม่กลัวหมวกกันน็อกเหรอนี่มาดีโมจิยางยืดเตะกูตกแกมโคตรแม่มึงเอ้ยมึงซอยกูยีขึ้นได้มึงตายไปซะบักซา มาดีได้ผ้าคลุมกับหมวกกันน็อกมันมานะครับดูเหมือนว่าโซโลกับอินุทากิเนี่ยมันจะหลงทางผมก็ได้ส่งมันไปต่างโลกเลยโมจิเหนียวนุ่มยางยืดนี่ไงต่างโลกซะบักมึงน่ะไปตามหาหัวหน้ามึงซะไปต่างโลกเลยนี่ไงหัวหน้ามึงอยู่นี่เอาทำไมมึงอยู่กับไอ้หลงล่ะนี่มาดิมาดิมาดิโมจิยางยืดเหนียวนุ่มเอาไปแดกครับเอาไปแดกดูเหมือนเนี่ยผมจะสู้กับตันลูฟี่มันไม่ได้นะ <laughs> ดูเหมือนตอนนี้เนี่ยแชงคูดเนี่ยมันจะสู้ข้าไม่ได้แล้วนะมาดิครับแชงคูด เอาโมจิเหนียวนุ่มยางยืดกูไปกินโมจิเหนียวนุ่มยางยืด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  บักข้วยมาดิโมจิเหนียวนุ่มยางยืดรัวใส่หน้าเอิกของแชงคูดจนตุยไปเลยนะครับผมโมจิยางยืดพี่ก็เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยดูเหมือนเนี่ยผมจะสู้แชงคูดผมสู้แชงคูดได้แต่กูสู้หนวดดำไม่ได้คืออะไรวะเนี่ยโอ้โห สุดลันทดจริงๆผมก็ได้มาจัดการกับอูซบแล้วก็ลูกน้องกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไล่ล่ามันให้หมดนะมึงจะเอากูเหรอมาดีอิโนทากิมึงแปลงร่างเป็นตัวเชี่ยอะไรมึงก็สู้กูไม่ได้หรอกมาดีครับมาดีครับโซโลโมจิยางยืดเหนียวนุ่มญี่ปุ่นแท้ตาคาตาคุเระ โคตรตึงมาดีสามดาบเหรอมึงสามดาบเหรอมาเจอโมจิสี่ดาบกูไหมโมจิสี่หมัดอะรู้จักไหม นี่เดี๋ยว นามิจุงคนเดียวนึงมา นามิจุงมึงก็ช็อตชะโมจิกูสุกเลยนะนี่ตุยไปซะบักปอบตุยไป นี่โมจิมึงไปโมจิกูจะทำให้เป็นโมจิทั้งโลกอะ นี่ไงโคตรตึงเลยพอผมเดินมาได้สักพักเนี่ยก็ได้เจอกับป้อมของหนวดดำนี่ผมก็ได้เข้าไป 4151 กับหนวดดำเลยมาดิโมจิยางยืดเหนียวนุ่มใครจะสู้กูได้โมจิแท้จากคาตาคุเระมึงรู้จักไหมโมจิแท้เนี่ยต้องมาเอาจากคาตาคุเระนะมาดิ แม่มึงขากูบ้าบักควย มึงเฮ็ดแข้งคูดลูกพี่กูมึงตุยไปซะนี่เนี่ยตุยหนึ่งตุยสองอ่ะตุยตามกันไปเมดบักควยมาดีมาดีตุยไปมาดีหนวดดำมึงสิเก่งขนาดไหนวะนี่ไงโมจิสี่หมัดยางยืดนี่ไงหมดตี้ครับน้องๆเจ๋งเกินดูเหมือนลูฟี่สี่จักรพรรดิเนี่ยมันจะวัดฝีมือกับผมลูกชายที่แสนดีของแม่บิ๊กมัมนี่มึงจะสู้อะไรกูได้มึงมาดีครับนี่ไงจมน้ำตุยไปหมวกฟางขี้ไก่ปู ดูเหมือนโซโลมันจะไม่ยอมนะครับที่ผมไปฆ่ากัปตันของมันมันก็พยายามจะมาเซตยอสูตรยอซีห่อสองห่อผมนะครับผมมันก็ได้ตุยไปนะครับเพราะว่าฝีมือมันยังไม่ถึงขั้นนะครับน้องๆโซโลโรบินจุงก็ไม่ยอมก็ตุยตามกันไปนะส่งไปที่ดาวยูเรนัสตุ๊ดๆผมก็ได้เดินชมดาวมาที่ป้อมของหนวดดำอีกครั้งนะครับนี่เป็นป้อมใหม่ก็เจอหนวดดำอยู่ตัวเดียวผมก็ได้เซตยอสูตรยอใส่ขาแข้งมันนะครับนี่มาดีหนวดผมก็ได้เซตยอใส่หนวดดำก็ขาแข้งของมันนะครับผมมันก็ไม่ตายสักทีนี่แล้วก็ตายแลกกันไปนะนี่มึงรู้จักไหมคาตาคุริตายแล้วก็ยังไม่ยอมแพ้นี่ผมก็ได้ save แล้วก็มา fight กับไคโดนี่โมจิยางยืดใส่หัวนมนี่ซิกแพคมันจะเยอะแค่ไหนมันจะสู้กูได้เหรอมาดีครับแต่มันไม่มีหินไคโลมันลงน้ำไปแล้วมันก็ยังแปลงร่างได้คือเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผม หลังจากที่ผมตายสี่จักรพรรดิไคโดเนี่ยผมก็ได้คับแค้นใจแล้วก็ไม่ลงกับไอ้พลเรือทูพวกนี้นี่มึงตุยไปหมดซะข้อหาที่มึงไม่ drop หินไคโลให้กู เกี่ยวเชี่ยอะไรมันว่าผมก็ได้มาเจอกับไคโลอีกครั้งนะครับผมก็ได้มาแก้แค้นกับมันด้วยหมัดยางยืดโมจิที่แข็งแกร่งขึ้นนี่ตีขาแข้งมึงไปทีนึงแล้วก็เตะสวนผมคืนมาผมก็ได้ลอยมาติดต้นไม้ผมก็ได้ โมจิยางยืดใส่ไข่โตๆของมันจนมันตุยไปนะครับมันก็ได้ดอกเป็นผลปีศาจแล้วก็ใบข้าวหัวมันมาโอ้โหโชคดีมากแล้วก็อินุทากิมึงจะเอาเหรอนี่ตุยไปนะครับผมก็ได้เจอนามิกับอูซบมึงมาดีอูซบมาดีกูจะจัดการมึงให้หมดอ่ะกูเป็นมึงรู้ไหมข้าเป็นใครข้าคือพี่ชายแสนดีคาตาคุริที่ไม่มีวันนอนหลัง ตรง ผมรู้สึกว่านามิเนี่ยมันจะเร็วซะเหลือเกินมันหนีไปได้ผมก็ได้มาลงกับมีฮอกฮะ มันชื่อเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะมันก็ได้ตุยไปตุยมันไป ตุยสองครับไม่ได้ตึงดูสึกเหมือนว่าผมจะหิวโค้กนะผมก็ได้มาแตก ตู้ตึงหนึ่งกับแฟรงกี้มึงมาดิครับแฟรงกี้เอาขาแข้งมึงมากูจะเอาโค้กมึงนี่ ได้โค้กมา2 ขวดพอดีหิวโค้กบักนี่เท่าไหร่ครับ น่าจะ2,000นะบักหลาบักนี่มันไข่ไง แล้วบักไข่น้อยๆนี่มันเท่าใดนี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ให้ประมาณ200เด้อเอาไปส่ำนี้แหละมันไข่น้อยโอ้ยพ่อใหญ่โตให้ข่อยหน่อยแท้เอามัดโมจิข่อยไปกินนี่บักปอบเอาไปกินโมจิยางยืดโมจิแท้ต้องคาตาคุริเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ จากที่ผมล่าค่าหัวใบของแฟรงกี้นะผมก็ได้เอาไปขึ้นเงินรู้สึกว่าโซโลกับ ลูฟี่เนี่ยมันจะไม่พอใจที่ผมเอาไปฆ่าหัวลูกน้องมันไปอันนั้นนะครับผมมันก็ได้มาจัดการผมแต่มันรู้จะสู้ผมได้นี่ตุยสองไปท้าตายคู่ครับน้องๆมันจะสู้เชี่ยอะไรกูได้โคตรไก่รู้สึกว่าจินเบก็ยังไม่ยอมนะครับมันก็จะมาเอาผมให้ได้นี่คาราเต้มนุษย์เงือกเจอหมัดโมจิแท้เป็นไงนี่ไงตุยไปบักปอบมึงไปดาวยูเรนัสซะไม่ต้องมาดาวพลูโต รู้สึกว่าหนวดขาวเนี่ยมันจะเกิดมาทันเวลาเสเหลือเกินนะพอดีพี่อยากได้ธงของแกอยู่พอดีนะไอ้หนวดขาวนี่มึงซาโบเหรอมึงซาโบมึงจะยึกยักยึกยักทำไมโดนหมัดโมจิกูไปกินหนวดขาวข้างเลยเป็นไงล่ะนี่ไงตีกูจนข้างมาดีครับหนวดขาวมึงเคี้ยวยาวเท่าไหร่มึงจะมาสู้กูได้คาตาคุรีนี่แลกๆกันไปฟิวฟิวแฟร์ไม่ใช่ฟิวฟิวรู้สึกว่าฟูจิทุระมึงจะเท่เกินไปแล้วนะมึงออกมาอย่างเท่เลยสัตว์เดี๋ยวมึงตายอย่างหมานะมึงเรียกอุกกาบาตลงมาไอ้เหี้ยอย่ามันโดนหัวกูมึงเข้าใจไหมตายไปซะนี่ไงตายอย่างหมาลงมาอย่างเท่ครับน้องๆก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่แต่ดูดวงเนี่ยก็ไม่ดูดวงไอ้ผมมันก็ตุยไปที่ดาวยูเรนัสถึงดาวพลูโตดาวอังคารเลยนะผมดูเหมือนก็ตายแล้วเด้อจ้าคิดเด้อลาก่อนรู้สึกว่าบิ๊กมัมเนี่ยมันจะ ศูนย์นี่ผมจะเหลือเกินที่ผมไปเอาผลคาตาคุรีมันมามันก็ได้มาแก้แค้นให้ลูกมันนี่มึงเอาโมจิยางยืดลูกรักมันไปกินแล้วก็ได้กลายเป็นกองใบค่าหัวนะครับดูเหมือนว่าไออาโอชิจิเนี่ย มันจะไม่ยอมนะครับที่ผมไปจัดการของไอ้บิ๊กมัมเพราะว่าบิ๊กมัมเนี่ยเป็นผัวเป็นเมียน้อยของมันนี่มึงตุยตามมันไปรู้สึกว่าไอ้หมาแดงไอ้ยุทธเนี่ย8 ปีมึงยังไปออกเลยนะมึงออกไปซะ เชี่ยกูจะโดนจับไหมเนี่ย กูกลัวโดนจับอยู่นะเนี่ยเอ้ยตุยไปซะไอ้หมาแดงแชงคุดฮะไม่ใช่หมาแดงใครยุทธรู้สึกว่าพี่ชายที่แสนดีเนี่ยที่ผมไปฆ่าแม่มาเนี่ยมันจะสูญบักคักนะผมมันก็ได้มาแหลนใส่ผมมึงจะเอาอย่างบ่มึงเอาโมจิอย่างยืดไปกินมึงมีหินไคโลอยู่มือมึงสู้ยังกูบักปอบมาแม่ถึงเวลาแล้วสินะ ราชาโจรสลัด ที่เราจะได้มาฆ่ากันนะ <laughs> เจ้านะ จงออกมาซะ โรเจอร์ มาดิบักปอบเอาหมัดโมจิกูไปกินไหมล่ะโมจิแท้จากคาตาคุริ ยังไม่ได้โม้เลยโมจิแท้จากคาตาคุรินี่มึงรู้จักไหมโมจิคูณสี่อะครับนี่โมจิยางยืด <laughs> ยืดคูณสี่ นี่มึงกูจะย้ำสีเกินไปไหมวะ ไม่เป็นไรก็ตุยไป2 ครั้งเลยนะกูนี่มาดิโรเจอร์ก็ไม่ได้ตึงครับโรเจอร์ก็ตุยไปครับนี่ราชาโจรสลัดหรือ ใบข้าวหัวเจ้านะมันอยู่ในมือข้าแล้ว <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เอาชีวิตรอด100 วันเป็นคาตาคุรินะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำผลอะไรอีกต่อไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ช่วงนี้ก็ยอดวิวตกนิดนึงนะครับ